ตั้มโพสต์ภาพหลังอัพหน้าใหม่ เรียกได้ว่าถ้าให้พูดถึงตั้มวราวุธหรือตั้มเดอะสตาร์หลายๆคนก็คงจะยิ้มออกมาทันที เพราะชายคนนี้เป็นผู้ที่สร้างรอยยิ้ม และสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆเป็นจำนวนมาก ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้ไม่ธรรมดา เพราะเป็นทั้งนักร้องและนักแสดงมากความสามารถ โดยก่อนหน้านี้หนุ่มตั้มเคยเข้าร่วมโครงการ To Be Number One จนได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One Idol และต่อมาได้เข้าแข่งขันเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 9 เป็นตัวแทนภาคใต้ เลขประจำตัวคือ 8 แถมเจ้าตัวยังได้รับรางวัลชนะเลิศอีกด้วย นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีผลงานเพลงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรักจนกว่าจะรู้ กลับบ้านเรา และคือคำว่ารักเธอ นอกจากนี้ตั้มยังมีผลงานด้านการแสดงอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องคือพรหมลิขิต รับบทสมพงษ์เรื่องฝันเฟื่อง รับบทเวก และเรื่องแผลเก่ารับบทไอ้เดิน ล่าสุดหนุ่มตั้มก็ทำเซอร์ไพรส์แฟนคลับอีกแล้ว เมื่อเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเอง มีผ้าก๊อซพันอยู่รอบจมูกและใบหน้า เพราะเพิ่งผ่านการโมหน้ามาใหม่นั่นเอง โดยหนุ่มตั้มได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าเปลี่ยนหน้ากันได้ แต่หัวใจเปลี่ยนกันไม่ได้แฮชแท็กสั่นไปเลยสิครับรอดูเร็วๆนี้ครับ อยากหล่อให้เธอหลงก็ต้องสู้หน่อย งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายเลยล่ะค่ะว่าศัลยกรรมยังไงไม่บวมเลย เอาใจไปเลยพี่ตั้ม แต่ดูเหมือนว่าแฟนๆ บางคนก็แอบเอ๊ะในใจเช่นกันว่า หรือเขาจะแกล้งคนดูหรือเปล่า หลายคนจับตาว่าทำจริงหรือว่าเป็นคอนเทนต์ในช่อง ยูทูป กันแน่จ๊ะ รอดูเลยจ้า